สวัสดีครับ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ เอามาพบกับวิธีการแก้ไข นี่เลยครับ เบราว์เซอร์ Firefox นะครับ ซึ่งปกติ หลายคนคงจะเห็นความผิดสังเกตนะครับ ก็คือ แท็บที่อยู่ด้านซ้ายมือ นี่ครับ มีโฆษณาโผล่ขึ้นมา ขวามือ นี่ครับ ซึ่งปกติตรงนี้ จะไม่มีหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคย กับเบราว์เซอร์ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว ดู เว็บอื่นซิว่ามีโชว์ไหม อ่าช้าจัง อันนี้คือติดไวรัสแน่ๆนะครับ ไวรัส detect ขึ้นมาเลยว่า มีไวรัสนะ ติดมาจากเว็บนี้ ไอ พี นี้บอก ไอ พี ด้วย อ๋อ ใน YouTube ไม่มีครับผม อ่า เดี๋ยวดูเว็บไทยๆหน่อย เอ็ม ไทยก็ได้ อ่า เอ็ม ไทย อันนี้เจ้าของเครื่องเคยเข้าตารางบอลไว้ มีไหม อ๋อ ไม่โชว์เช่นเดียวกัน อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการที่จะเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ออกแล้วกันครับ เข้ามาตรง เนี่ยครับ เครื่องมือของ Firefox นะครับ แล้วมาที่ ส่วนเสริมครับผม ส่วนเสริม ครับ นะฮะ นี่เลยครับ ตัวนี้ หลายคนอาจจะไม่คุ้น เอาออกไปเลย ไม่ต้องสนใจ โปรแกรมเสริม โปรแกรมเสริม ถ้าลองมันไม่มีอะไรแปลกก็ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วครับ ปิด ปิด ใช่ครับ ปิดแท็บเลยครับ อ่า อีกที่หนึ่งก็คือ นี่นะครับ อ่า เข้าไปเลย มาที่แถบ Start นะครับ อันนี้เป็น Windows แปด นะครับ แต่ว่า เหมือนกับเครื่องของผมก็คือใส่ตัว อะไรนะ โอ้โห ช้าจัง ก็คือเป็นโปรแกรมเพิ่มเมนู Start เข้าไปครับ ที่ผมเคยแจกไว้เมื่อสัปดาห์ ไม่ใช่สัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมา เป็น สองสาม วันที่ผ่านมาครับ โอ้โห ช้าโคตร นู่นนะครับ เครื่องผมจะอยู่ตรงนู้น โอ้โห เห็นโค้กด้วย ไม่ส่งเสริมสุขภาพเลย เสียงเพลงก็ดังมาก โอ้ยช้าจังนี่นะครับ เข้ามาที่ Control Panel นะครับ มายัง ดูเดี๋ยวเครื่องทำงานจริงๆครับ แหมหัวหน้ากู อ่า มาที่นะ มาที่ Control Panel นะครับ เป็น All Control Panel Item นะครับ แล้วทีนี้ก็มาที่ โอ้ย ดูในโทรศัพท์ไม่ค่อยจะชัดเลย เนี่ยครับ โปรแกรม and Feature ฟ้าบแล้วมาไล่หาเลยครับว่า เอ๊ะ เป็นตัวไหนกันแน่ที่แบบ ทำให้มันเกิดเมื่อกี้ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ๋อ นี่ครับ เป็น Classic Shell นะครับ ตัวที่แบบทำให้เมนูสตาร์ทโผล่ขึ้นมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือโปรแกรมอะไร แต่ไม่น่าใช่ ถ้าลองเป็น เมื่อกี้น่าจะเป็นพวก โค้ดแพ็คไม่ใช่ น่าจะไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิด Firefox ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นกับตัวเมื่อกี้ครับ เป็นส่วนเสริมของ Firefox เอง ซึ่งแบบบางทีก็แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนกับว่า เป็นโปรแกรมฉวยโอกาสที่ทาง Firefox เป็นคนจัดให้เอง โอเค ตอนนี้คือหายไปแล้วนะครับ นี่คือปกติแล้วนะครับ แต่ว่าตัว แอนตี้ไวรัส ยังไม่ แอนตี้ไวรัส ยัง detect อยู่ อันนี้ก็คงต้องเอา แอนตี้ไวรัส สแกน แล้วก็ restart ก็น่าจะจบขั้นตอนแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รับรองว่าอัปเดตก่อนใครครับผม